คุณครูแม่หนิงนะ พี่เล็กได้กินมาสองสามแบรนด์ กินแล้วทิ้งทุกที เรื่องจริงเราพูด100 ครั้งนะคะครูแม่หนิง เรื่องจริงเราพูด100 ครั้งเราก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมนะคะ พูดแต่เรื่องจริงที่เกิดกับตัวพี่และที่พี่ได้รับจริง ๆนะคะ เหมือนอย่างที่พี่นั่งบอกว่าสินค้าเขาตอบโจทย์นะ จริงๆแล้วนะคะครูเราสามารถที่จะไปขายไปอะไรได้ทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเราเดินสายเนี่ยเราก็ติดต่อเราก็พูดได้ทุกวันทุกวันแต่ไฟช็อตเนี่ยก็เป็นนะคะ ไขมันก็เป็นนอนไม่หลับนอนหลับไม่ลึกก็เป็นทั้งหมดเลยค่ะครูแม่หนิง ทีนี้ไอ้เรื่องอันดับที่หนึ่งก็คือถ่ายไม่ออกเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ให้พี่เล็กตัดสินใจ ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จากอาจารย์ประภาพัฒน์มากินเลยนะคะพอพี่เล็กดื่มเข้าไปแล้วนะพี่เล็กบอกกับทุกๆ คนอย่างมีความสุขมากเลยค่ะครูแม่หนิง ก็มีคนทักว่าพี่เล็กไปทำอะไรมานะเห็นหน้าตาดูดีขึ้นตั้งเยอะเออดูผอมด้วยนะคะ หน้าตามันบ่งบอกจากสายตาบ่งบอกว่าเรามีความสุขนะคะยาหมอพี่ไม่กินแล้ว ไม่กินตั้งแต่คืนแรกที่พี่ได้กินได้ดื่มไฟเบอร์เข้าไป คืนนั้นพี่ไม่กินเลยจนณนาทีนี้พี่ก็ไม่กินแล้วนะคะ ก็เลยไปเจอเพื่อน น้ำตาลลดไอคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะเบาหวานลดลงเหลือ 145 คุณหมอถามว่า เออดีนะ มาเที่ยวนี้ เบาหวานลดเยอะน้ำตาลลดเยอะว่ะเนี่ย พี่กับเขานั่งมองหน้าและยิ้มไม่พูดอะไรต่อเลย ไม่พูดนะคะ ไม่พูดว่าเราไปกินอะไรมานู่นนั่นนี่ไม่คุย